ฮือฮาปุ้มปุ้ยสร้างตำนานใหม่มีผัวไม่มีผลจนกวินรีบดึงตัวออก นับเป็นตัวแม่อีกคนของวงการเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับปุ้มปุ้ยพรรณทิพาภรรยากวินดูวานซึ่งเราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านและเป็นพรีเซนเตอร์ในหลายๆอย่างอย่างล่าสุดก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไปร่วมงานเดียวกับเจเจโดยทางด้านสาวปุ้มปุ้ยนะคะก็ได้มีการโพสต์บรรยากาศงานลงอินสตาแกรมส่วนตัวโดยที่เด็ดก็คือแต่ละรูปแม่ crop ภาพเห็นสามีข้างๆที่ทำงานด้วยกันเหลือเพียงครึ่งหน้าและมีโพสต์ภาพเดี่ยวของหนุ่มเจเจด้วยและคลิปที่จะถ่ายรูปและหันมายืนชิดหน้าหนุ่มเจเจจนสามีต้องดึงตัวออกมาบอกได้เลยว่าเป็นโมเมนต์ที่ใครเห็นแล้วก็ต้องรีบมาคอมเมนต์แซวแม่ต่างบอกว่าเหมือนตัวเองได้มีบทบาทใหม่ได้กำเนิดขึ้นแล้วจ้ะแม่